สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้มันเป็นเรือของอันชื่อเรือรถเตอร์ดัมจ้ะ แต่ว่าพันบ่ได้ล่องแล้วมันเป็นเรือที่ว่าใช้ถ่าน ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงค่ะ ของสมัยก่อน เดี๋ยวนี้พันมาทำเป็นร้านอาหาร พวกอันโรงแรม พวกอันออฟฟิศเนี่ยค่ะ อันนี้แฟนเอ้ยมาฉีดอันวัคซีนอยู่นำเรือนี้ เพิ่นสิจัดว่าเข้าไปแล้วมันมีอันขึ้นไปหั้นแล้วเพิ่นก็ฉีดให้แล้วค่ะ อันนี้เอ้ยก็ถ่ายให้เบิ่งแต่เอ้ยบ่ได้เข้าไปอันเกินเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเอ้ยอยู่นำอันพี่ค่ะแถวหลังรถอันที่จอดรถ เรือใหญ่เด้อค่ะ เรือรอตเตอร์ดัมค่ะบ่ได้ล่องแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ เอามาสร้าง เอามาอันตบแต่งหมดไปสองร้อย สองร้อยล้านอันยูโร ข้างบนนี้ข้างบนเรือมันก็มีสระว่ายน้ำด้วยจ้ะ มีทุกอย่างค่ะ ครบชุด แต่ว่าบ่ได้ล่องเท่านั้นล่ะ เรือรอตเตอร์ดัมจ้า เรือรอตเตอร์ดัม